สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมากิน หมากบัวหมากบัว หรือว่าฝักบัวหมากบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากบัวโป่งพี่น้องนี่ได้มาสองกำกำละ25นี่ เม็ดใหญ่ๆก่อนสิไปกินเฮาก็ไปเบิ่งสรรพคุณกันก่อนเด้อพี่น้องข้อยเฮ็ดการบ้านมาแล้ว สรรพคุณของเม็ดบัวมีวิตามิน A C A C E เห็นปะ มัน A B C วะ <laughs> A C E บำรุงสมองบำรุงประสาทบำรุงไตพะนะปาดบำรุงหลายไปนี่บ่ต้องซื้อยาบำรุงดอกพี่น้อง ป้องกันมะเร็งตับสั่นท้องร่วง บิดเรื้อรัง ใช้เป็นยาบำรุงเลือด ไปพี่น้อง
ภาษาไทยบ่แข็งแรง
ยาบำรุงเลือดบำรุงเบอร์ด้วยนี่พี่น้องโอ้ยังเข้าตาไงบัวเข้าตา
แต่กิน
กินอยู่สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นอัน ดอกน้อยๆมันโผล่ออกมางามๆเลย นี่เฮาได้มาสองกำกำละ25นี่ เม็ดใหญ่ๆจังซี่เลย แต่ว่ามันก็บ่สดเท่าใดดอกมันเริ่มเหี่ยวแล้วมาไกลมาไกลนี่ อันนี้ก็ซุ่มที่เฮาปอกไว้แล้วจังซี่เบิ่งนี่วิธีการปอก วิธีการกินนี่พี่น้อง เฮาก็สิปอกจังซี่เลย นี่เอาอันขาวๆออกกินอันเขียวๆ บ่แม่นตัวนี่ต้องกินอันขาวๆสิ มันเหมือนโกแก่ ครับพี่น้อง กินเล่นกินเล่นเพลินๆแต่ว่าได้ประโยชน์ เม็ดแค่นี้ประโยชน์เยอะ ครับ มันก็จะมีอัน เขียวๆอันเขียวๆอยู่ข้างใน แต่ว่าไผสิกินก็ได้บ่กินก็ได้เพราะว่ามันเป็นอัน นี้ก็เป็นยา มันก็จะขมเล็กน้อยถ้าข้าวออกก็จะบ่ขม มัน ถ้าอันไหนมันหน่อยก็สิบ่มี มัน เป็นยังไงด้วย เหี่ยวเหี่ยว บางคนมันก็ทิ้งสิเด้ปลูกบอกออกมามุนมุมกลับเลยเนี่ย นำไปแหละ สมัยเป็นเด็กน้อยไปหาเล่นน้ำ หนองบัว ต้องไปเก็บ บำรุงเลือดผู้ใดเลือดบ่ดี กินได้เอานี่ออกก็สิมันปอกออกก็สิขม อันนี้มันยังน้อย มีเม็ดน้อยก็เม็ดใหญ่ เม็ดน้อยก็สิมีรสชาติแหน่ เม็ดใหญ่จั่งซี้บ่มีรสชาติ แต่มัน มันๆ กรอบๆ จั่งซี้เลย กินสินี่นั่งใหญ่ได้เบิดคืน เอามีดไปใส่ปะ เหี่ยวไหมพี่น้อง เจ้าเก็บจะยามใดดอก เหี่ยวเหี่ยว บีบก็บ่แตก ปกตินี่บีบแตก ปอแปะ ปอแปะ ปลาตัวเบิ่นลงของค้างไว้บ่คือเหนียวแท้เนี่ย ไปจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เขามีหยังหลาย มากินหมากบัวโป่งนำกัน แซ่บมัน บ่แซ่บดอก มันมัน ก็เฮากินถั่วแหละ ไปจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน กลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ดาเดม ดาเดม